สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมาสอนทุกคนทำเมืองหิมะต้อนรับเทศกาลในเกม Sakura School Simulator กันนะคะ ก็ในช่วงนี้นะคะทุกคนจะมีเทศกาลหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยจะรู้จักกันดีนะคะ และหลายๆคนเนี่ยก็ตั้งตารอคอยเทศกาลนี้เหมือนกับแป้งนะคะทุกคน นั่นก็คือเทศกาลคริสต์มาสอีฟนะคะ เทศกาลคริสต์มาสเนี่ยก็จะเป็นเทศกาลหนึ่งที่จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะคะ ซึ่งในปีนี้ก็จะตรงกับวันพุธเนาะ อีกสามวันก็จะถึงแล้วนะคะ นับจากคลิปนี้ ก็คือแป้งเนี่ยก็เลยได้ไอเดียมาไอเดียหนึ่งก็คือการทำหิมะตกนะคะ ในเกมซากุระเนาะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่บั๊กแต่อย่างใดนะคะทุกคน แต่ว่าเป็นการทำหิมะจริงๆนะคะ ทั้งแบบหิมะแบบเต็มต้นไม้เต็มพื้นเต็มเมืองอะไรเงี้ย แล้วก็แบบมีหิมะตกลงมานะคะ แบบคือในหลายๆประเทศเนี่ย แต่ว่าไม่ใช่ประเทศไทยเนาะ จะมีฤดูที่มีหิมะตกนะคะ ก็คือในหลายๆประเทศจะเป็นเทศกาลของคริสต์มาสที่จะตรงกับฤดูหนาวนะคะ ซึ่งจะมีหิมะตกลงมา หลายๆคนก็จะเห็นปั้นกันก็คือ Snowman นะคะ นี่เลย ตอนนี้เนี่ยแป้งอยู่ในสถานที่บ้านของคุณลุงซันต้านะคะ ในกลางหุบเขาเนาะ บรรยากาศเนี่ยอบอุ่นมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าจะอบอุ่นกว่านี้เนี่ยจะต้องมีหิมะใช่ไหมคะทุกคน บอกเลยว่าอบอุ่นมากๆเลยนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยแป้งก็จะมาสอนทุกคนนะคะ ก็ในหลายๆบ้านหลายๆโรงเรียนหลายๆสถานที่เนี่ยก็จะมีการแต่งต้นไม้ให้เป็นต้นคริสต์มาส แต่ง snowman แต่งเครื่องประดับแดงเขียวขาวเหลืองอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าเขียวแดงเนี่ยเป็นสีคริสต์มาสจริงๆนะคะ หลายๆคนก็ซื้อชุดซื้อเครื่องประดับซันต้าแซนตี้มากันใส่แล้วนะคะทุกคน ใครที่แต่งบ้านกันแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแป้งกันได้นะคะ อ่ะไม่รอช้าขั้นตอนแรกกดมาที่เมนูซ้ายบน ต่อมากด Winter ถ้าแป้งอ่านผิดตรงไหนเนี่ยก็ขออภัยนะคะทุกคน ต่อมาจะขึ้นหน้านี้ ให้ทุกคนเนี่ยมองมาที่บรรทัดที่สองนะคะ ที่จะมีกากบาทด้านหน้าเนาะ จะมีอยู่สี่ช่อง จะมี Snow หนึ่ง Snow สอง แล้วก็ Snow อะไรอีกนะคะทุกคนอีกสองอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู Snow หนึ่งกัน Snow หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศหิมะตกนะคะ จะมีหิมะเล็กๆเนาะ Snow สองเนี่ยก็จะเป็นหิมะตกปลอยๆลงมา แป้งชอบแบบนี้มากๆเลยนะคะ snow สามเนี่ยก็จะตกแรงๆหน่อยนะคะ ทุกคนประมาณนี้เลย และแรงกว่านี้นะคะ ทุกคนก็คือพายุหิมะนะคะ ก็คือ snow อันที่สี่นะคะ แบบพัดแรงมาก อันนี้น่าจะแบบพายุหิมะไปโกรธใครมานะคะ ทุกคน ส่วนตัวเนี่ยแป้งชอบประมาณ snow สองกับ snow สามนะคะ เดี๋ยวแป้งใช้ snow สองละกัน ก็มันอาจจะยังแบบมืดๆครึ้มๆดูไม่สดใสนะคะ ก็คือยังขาดอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน ให้ทุกคนเนี่ยมาติ๊กถูกคำว่า snow cover ในช่องที่สามนะคะ บรรทัดที่สามเนี่ยจะมีช่องเนาะ ให้กดติ๊กถูก นี่นะคะทุกคนดูอบอุ่นหรือยัง ถ้าท้องฟ้ามันมืดๆเนี่ยทุกคนสามารถกดติ๊กถูก เอ้ย กดกากบาทที่ snow ออกได้นะคะ นี่ท้องฟ้าก็จะแจ่มใส ท้องฟ้าหลังหิมะนะคะ ประเทศไทยก็มีแต่ท้องฟ้าหลังฝนเนาะ ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะคะ ทุกคนที่มีหิมะ ตรงอื่นเนี่ยก็มีทั่วเมืองเลยนะคะ เต็มต้นไม้เต็มเมือง เต็มปกคลุมไปหมดเลยนะคะ ทุกคน บรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ใครที่ดูจบแล้ว แป้งก็ขอคนละหนึ่งไลค์ แล้วกดติดตามให้แป้งในคลิปนี้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน